ครับสวัสดีครับผมอาจารย์ประสิทธิ์ คงทรัพย์นะครับจากโรงเรียนศิริพัฒน์การแพทย์แผนไทย สำหรับในวันนี้นะครับอาจารย์ก็จะมาพูดถึงเรื่องประกาศของกระทรวงสาธารณสุขนะว่าด้วยเรื่องยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ พุทธศักราช 2556 นะครับคนที่ได้ศึกษาเรียน นะทางด้านแพทย์แผนไทย ไม่ว่าจะเป็นเภสัชกรรมไทยเวชกรรมไทยผดุงครรภ์ไทยหรือนวดไทย โดยเฉพาะเภสัชกับเวชกรรมนั้น จะต้องมีความเข้าใจแล้วก็ต้องติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงของยาแผนโบราณเราด้วย นั้นล่าสุดก็ได้มีประกาศของกระทรวงสาธารณสุขขึ้นมาโดย มีประเด็นที่พูดถึงเรื่องของยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ นะครับโดยให้ชื่อประกาศนี้ว่าประกาศ เป็นประกาศกระทรวงสาธารณสุข เรื่องยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ พุทธศักราช 2556 ทีนี้เรามาดูเนื้อหาคร่าวๆกันนะครับจริงๆแล้วไฟล์นี้จันก็ได้ทำการสรุปเปรียบเทียบในเรื่องของยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณซึ่งเดิมเราใช้ประกาศของกระทรวงสาธารณสุขในฉบับเรื่องยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณในฉบับปีพ.ศ. 2542 มา ทีนี้ก็เป็นเวลาหลายนานมาแล้วนะครับ นี้ทางกระทรวงสาธารณสุขนะก็ได้ให้รัฐมนตรีมีอำนาจในการประกาศกระทรวงประกาศ ของกระทรวงสาธารณสุขฉบับนี้ขึ้นมา ก็โดยที่การที่เห็นสมควรปรับปรุงนะครับประกาศกระทรวงสาธารณสุขว่าด้วยเรื่องยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ ให้เหมาะสมกับสภาวะการทางการแพทย์และการสาธารณสุขในปัจจุบัน ก็ได้ใช้อำนาจตามพระราชบัญญัติ 2510 นั่นเอง นะครับซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมในฉบับที่ 3 แต่นี้มาดูเนื้อหา ประเด็นที่อยากจะชี้ให้เห็นนะครับอันนี้หลายคนก็อาจจะมีไฟล์ตรงนี้แล้วอาจารย์ได้โดยเฉพาะนักเรียนของอาจารย์ก็ได้ส่งไฟล์ข้อมูลของพระราชบัญญัตินี้ให้เรียนแล้วให้ดูกันแล้วแต่บางคนก็อาจจะอ่านไม่เข้าใจอาจารย์ก็จะมาพูดเสริมความเข้าใจในบัดนี้มากขึ้น โดยเฉพาะประกาศฉบับนี้ในข้อ 1 ที่สำคัญคือให้ยกเลิกนะครับให้ยกเลิกประกาศสาธารณสุขเรื่องยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณลงวันที่ 26 มิถุนายน 2542 นั่นก็คือฉบับเก่าที่เราใช้กันมาที่อยู่ในหนังสือเภสัชของเรานะครับ เดิมนั้นก็ได้กำหนดให้มียาสามัญประจำบ้านแผนโบราณทั้งหมด 27 ตำรับ นะครับแล้วก็ประกาศแล้วก็พูดถึงส่วนประกอบวิธีการใช้ต่างๆซึ่งเราคงคุ้นเคยกัน แต่ณวันนี้ฉบับนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงไป ในข้อ 2 ก็ให้ยาแผนโบราณตามตำรับยาตัวยาตัวใดตัวหนึ่งหรือหลายตัวเป็นยาสามัญประจำบ้าน นะครับก็หมายความว่า ได้กำหนดนะครับคล้ายๆกับพระราชบัญญัติคล้ายๆกับโทษทีแค่ประกาศของปี 2542 เหมือนกันก็มีการกำหนดเรื่องกลุ่มยาต่างๆเช่นยาขับลมซึ่งมีสรรพคุณแก้ท้องอืดท้องเฟ้อบำรุงธาตุได้แก่กระเทียมกระวานกระทือกระเพราการพูกลุ่มน้ำนะครับกลุ่มบกกลุ่มน้ำนะครับขมิ้นชันเง่าขิงอ้อยโทษทีขมิ้นอ้อย งาข่าขิงจันเทศเจตพังคี นะรากชะพูผลดีปีตะไคร้ต้น เบญจกูลผักแพรวแดงพวกนี้ก็จะเป็นกลุ่มลดร้อนซึ่งเราก็คุ้นเคยกันดีแล้วก็ยังกำหนดตัวยาช่วยว่าสามารถช่วยขับลมได้ได้แก่กระพังโหมกระเพราขาว ใบกระเพรา นะครับการบูรกำจัดเปลือกผล นะครับอันนี้ก็พวกเราก็ดูไปด้วยจัดกลุ่มไปด้วยแล้วกันอาจารย์จะคงไม่ลงรายละเอียดทั้งหมดนะครับ สูตรขนาดต่างๆนะครับ ขอเน้นตรงนี้ว่าสูตรประกอบที่จะทำสรรพคุณขนาดใช้ก็ต้องได้รับความเห็นชอบจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาซึ่งเขาก็จะกำหนดนะครับถ้ามีตัวยาตัวใดตัวหนึ่งอยู่ในนี้ก็ถือว่าเป็นยาสามัญประจำบ้านได้ นะครับส่วนกลุ่มยาถ่ายนะครับก็ยังเป็นตัวยาตรงหรือตัวยาหลักก็จะเป็นโกฐน้ำเต้าคูณ ชุมเห็ดใบหรือดอกนะครับดีเกลือตองแตกรากใบมะกามะขามแขกทั้งใบและฝักมะขามเปียกเนื้อในฝักยาดำสมอดีงูสมอเทศ เนื้อของสมอเทศหรือสมอไทย ตัวยาช่วยก็ยังมีกันนิกากระเทียมกระพังโหมอะไรต่างๆก็จะมาช่วยเสริมได้โดยอาจารย์ก็จะขอข้ามไปในรายละเอียด กลุ่มยาแก้ท้องเสียนะครับตัวยาตรงก็มีรากกระท้อน ซึ่งจะเป็นรสฝาดเย็นโกฐพุงปลาขี้อ้ายไข่เน่าแค ครั่งนะเปลือกแคชานะเปลือกซิกเปลือกต้นซิกทับทิมเนรภูสีเบญกานีปอบิดฝรั่งใบผลดิบปิ่นอะไรพวกนี้ก็จะเป็นส่วนที่นั้นเราก็ควรศึกษาร่วมด้วยมีทั้งตัวยาช่วย กำหนดตัวยาแก้ไข้พวกกระดอมคุมขมเหลากอมขมกันเกลาคนทาพวกแก่นจันแดงจันขาวจันเทศต่างๆนะครับตัวยาช่วยก็มี ทีนี้เนื้อหาต่างๆก็มีการกำหนดยาแก้ร้อนใน ตัวยาช่วยตัวยาตรงยาบรรเทาหัดอิสุกอิสัย ก็เป็นกลุ่มยาแก้ไข้ซะส่วนใหญ่ นะครับ นี่จันก็จะพูดไปเรื่อยเขาก็จะแบ่งเป็นกลุ่มต่างๆว่าตัวยาแต่ก็เน้นว่าสูตรต่างๆที่กำหนดสรรพคุณขนาดวิธีใช้ต้อง ใครที่จะผลิตยาสามัญประจำบ้านกลุ่มนี้ต้องได้รับความเห็นชอบจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา มีลูกศิษย์มาถามว่าเขายกเลิกยาสามัญประจำบ้านหมดเลยเหรอบอกไม่ใช่อันนี้เป็นการแก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือปรับปรุง นะฮะแต่ที่จะเน้นกันก็คือเรื่องของ คงได้มีข่าวว่าให้มีการยกเลิกการใช้รากไคร้เครือ ซึ่งเดิมนั้นเป็นยาในกลุ่มที่ช่วย ลดไข้ลดความร้อนได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าประกาศนี้ได้ประกาศอะไรบ้าง อันนี้อาจารย์ก็จะเห็นว่าเขาได้ แบ่งกลุ่มยาต่างๆกำหนดนะฮะตัวยาสมุนไพรว่าแบ่งเป็นกลุ่มใดบ้างนะครับมีทั้งตัวยาช่วยตัวยาตรง นะมีทั้งยาภายนอกภายในนั่นหมายความว่ายาที่อยู่ในกลุ่มนี้สามารถจัดเป็นยาสามัญประจำบ้านได้ถ้าใช้ในประกอบในตำรับยานะครับเน้นย้ำตรงนี้ นะฮะตัวยาแก้เจ็บคอลิ้นฝ้าเป็นการนี่อะไรต่างๆก็หาพวกเราไปเปิดดูด้วยนะครับ นะฮะ แล้วก็ใน ขอข้ามนิดนึงในตำรับยาสามัญประจำบ้านต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ตำรับยาจะต้องมีตัวยาตรงตามที่ระบุไว้ในประกาศไม่น้อยกว่า3ชนิด นะหมายความว่าก็คือตัวยาจะต้องมีตัวยาตรง นะใครที่จะทำยาสามัญประจำบ้านก็ในกลุ่มไหนก็แล้วแต่ก็ต้องมีตัวยาตรงกำหนดไว้ไม่น้อยกว่า3ชนิดตรงนี้อาจารย์ขอเน้นนิดนึง สำหรับกลุ่มยาบรรเทาอาการแมลงสัตว์กัดต่อยแมลงกัดต่อยหรือยาบรรเทาการเจ็บคอ ยาทาแก้ลิ้นเป็นฝ้าที่อาจเป็นตัวยาตรงได้ ไม่น้อยกว่า1ชนิดนะถ้าเป็นตำรับอื่นเนี่ย ถ้าเป็นยาในกลุ่มอื่นเนี่ยต้องมีตัวยาตรงไม่น้อยกว่า3ชนิดแต่ถ้าเป็นกลุ่มที่ใช้ภายนอกหรือบรรเทาการเจ็บคอ ยาทาแก้ลิ้นเป็นฝ้าอะไรนี้ก็สามารถใช้ตัวยาตรงได้ไม่น้อยกว่า1ชนิดคือไม่จำเป็นต้องถึง3ชนิดขึ้นไปนะครับ และอาจมีตัวยาช่วยแต่ก็ต้องมีตัวยาช่วยที่อยู่ในกลุ่มเดียวกับตัวยาตรงที่ระบุไว้ในประกาศก็คือการใครที่จะทำยานะครับก็จะต้องใช้หลักเกณฑ์ตัวนี้อย่างเคร่งครัดชนิดของตัวยาตรงรวมกับตัวยาช่วยในตำรับนะครับดูตรงนี้นะครับ ชนิดของตัวยาตรงรวมกับตัวยาช่วยในตำรับจะต้องมีไม่น้อยกว่า50ไม่น้อยกว่าร้อยละ50ของตำรับที่ระบุไว้ในประกาศ นั่นตัวยาตรงตัวยาช่วย จะต้องจัดเป็นกลุ่มเดียวกันและมีน้ำหนักรวมไม่น้อยกว่า 50% นั่นเอง ยกเว้นตำรับยาเดี่ยวที่ได้รับอนุญาตให้ขึ้นทะเบียนได้เท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นใครจะทำยาอะไรจะต้องยึดหลักเกณฑ์ตรงนี้ด้วยนะครับจะเน้นไว้ตรงนี้เลยนะครับ สูตรตำรับอาจจะมีส่วนประกอบอื่นที่ไม่ใช่ตัวยาตรงตัวยาช่วยได้ใช่ เช่นวัตถุกันเสียวัตถุแต่งสีกลิ่นรสแต่ทั้งนี้ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์วิชาการเภสัชกรรมที่เหมาะสมก็ต้องได้รับความเห็นชอบอีกแหละใครจะใส่ปรุงแต่งปรุงรสสารกันบูดอะไรต่างๆก็มีกำหนดอยู่นะครับก็ต้องศึกษาต้องดูต่อไป ส่วนในข้อที่4ก็ให้ตำรับยาแผนโบราณซึ่งมีส่วนประกอบวิธีทำสรรพคุณขนาดรับประทานคำเตือนและขนาดบรรจุต่อไปนี้เป็นยาสามัญประจำบ้าน นั่นหมายความว่าถ้าใครผลิตยาเช่นเราอยากจะผลิตยาประสาทกะเพราเราก็ถ้าเราใช้สูตรตามนี้เป๊ะเลยนะไม่ว่าจะเป็นส่วนประกอบวิธีทำสรรพคุณขนาดรับประทานตรงนี้เป๊ะเลยก็สามารถขึ้นทะเบียนเป็นยาสามัญประจำบ้านได้ นะครับโดยที่ไม่ได้ต้องมีการพิสูจน์เลยแต่ถ้าใครจะทำสูตรผิดเพี้ยนไปวันนี้ต้องไปยึดหลักเกณฑ์ของตัวยาตรงและตัวยาช่วยตามที่กล่าวมาแล้วนะครับถึงจะจัดเป็นยาสามัญประจำบ้านได้ นะครับแต่ถ้าใครไม่คิดมากหรือจะไม่มีสูตรเฉพาะ ต้องการใช้สูตรกลางเลยที่เขากำหนดมาก็โอเคเลยครับทางอย.ก็ยอมรับนะครับการขึ้นทะเบียนก็ง่ายนะครับ นี้ก็มีการเปลี่ยนทีนี้ ในฉบับนี้ก็ได้กำหนด มีการตัดตัวยาออกไป นะได้มีกำหนดเป็นตัวยาสามัญประจำบ้านที่เป็นรูปแบบสำเร็จแล้ว24ตำรับ เดิม23 27โทษทีเดิม27ตำรับ ตัวยาที่หายไปก็คือตัวยาในกลุ่มยาบำรุงโลหิตนะครับยา ไฟประไลกันยาไฟ5กอง นะครับ3ตำรับนี้ นะครับ ให้ยกเลิกการใช้เป็นยาสามัญประจำบ้านแต่ถ้าใครจะขึ้นทะเบียนก็ให้ขึ้นทะเบียนไปอยู่ในรูปของยาแผนโบราณ นี้คำว่ายาสามัญประจำบ้านแผนโบราณกับยาแผนโบราณ นั้นมีความแตกต่างกันที่ว่า ถ้าใครขึ้นทะเบียนเป็นยาสามัญประจำบ้านได้นั่นหมายความว่าผู้ที่ยาตัวนี้จะไปขายอยู่ในส่วนไหนก็ได้ไม่ว่าจะเป็นร้านขายยาหรือไม่หรือเป็นคนหรือคนที่จะมาขายหรือเป็นร้านไม่กำหนดไม่บังคับอาจจะไปขายอยู่ในร้านสะดวกซื้อต่างๆก็ขายได้ไม่จำเป็นต้องอยู่ในร้านขายยา แต่ถ้าเป็นยาแผนโบราณถ้าขึ้นทะเบียนเป็นยาแผนโบราณ จะต้องจำหน่ายอยู่ในร้านที่มีเภสัชกรเป็นร้านเภสัชกรแผนปัจจุบันหรือ ร้านเภสัชกรรมแผนไทยหรือแผนโบราณเท่านั้นอันนี้คือข้อแตกต่างเพราะฉะนั้นความกว้างของการตลาดจะถูกกำหนดให้แคบลงไปนะเขามองว่ายาในกลุ่ม ขับน้ำเข้าปลานะครับยาบำรุงโลหิตตัวนั้นอาจจะมีผล ที่จะต้องให้เภสัชกรหรือหมอหรือเภสัชกรนั้นแนะนำด้วยไม่ได้ยอมให้เป็นยาสามัญประจำบ้านตามเดิมนะครับอันนี้คือสิ่งที่พวกเราต้องเข้าใจนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ได้ทำเปรียบเทียบตำรับ นะจากตำรับเดิมในปี 2542 กับตำรับที่อยู่ในตามประกาศ 2556 นี้นะอันนี้ก็เป็นคร่าวๆเดี๋ยวอาจารย์จะขอข้ามไปก่อนนะครับเดี๋ยวก็เราจะไปดูเปรียบเทียบกันละเอียดอีกครั้งหนึ่งอาจารย์ขอข้ามไปนะครับเรามาดูครับเขาก็ไล่เป็นตำรับขึ้นมานะครับ ต่างๆมีตำรับก็ประมาณ24ตำรับนะครับที่ประกาศใหม่นี้ประกาศ แล้วก็มีการปรับปรุงเรื่องบางตำรับก็เพิ่มจำนวนเม็ดขนาดเม็ดหรือขนาดแคปซูลและกำหนดวิธีรับประทานเข้าไปด้วยนะครับและบางตำรับก็ตัดตัวยาโดยเฉพาะรากไคร้เครือทุกตำรับถูกตัดออกไปหมดนะครับสัดส่วนของตัวยาก็มีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับเนื่องจากรากไคร้เครือได้มีผลการวิจัยจากต่างประเทศว่ามีสารเป็นสารก่อมะเร็งก็เลยถูกตัดไปนะครับอันนี้เราก็คงต้องติดตามข่าวกันไปนะครับอันนี้ก็เป็นตำรับมากมาย ที่เขากำหนดมีทั้งหมด24ตำรับอาจารย์ขอข้ามไป นะครับ นะฮะแล้วตัวยาก็มีการเปลี่ยนเพราะฉะนั้นเราคนที่จะสอบนะครับคนที่จะสอบหรือนักเรียนที่เรียนแพทย์แผนไทยอยู่นะครับก็คงต้อง จำข้อมูลของ ประกาศฉบับนี้เป็นหลักให้ลบข้อมูลในหนังสือซึ่งเป็นหนังสือเก่านั้นออกไปนะครับยึดหลักของแต่ก็คงถ้าใครเข้าใจตำรับแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไม่มากน้อยนะไม่มากก็น้อยเราก็มาดูการเปลี่ยนแปลงไปก็จะทำให้จำได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วอาจารย์ก็จะทำสรุปไว้อีกทีหนึ่ง นี้ก็มีถึงนะครับ24ตำรับก็คือยาประสาทปอใหญ่เป็นตำรับสุดท้าย แล้วก็เราก็มาดูต่อนะครับว่าเขาพูดถึงอะไร ในตำรับนี้นะครับ ในข้อที่5นี่เอง ในข้อที่5ตำรับยาสามัญประจำบ้านตามข้อ2มีสรรพคุณได้เพียงกลุ่มเดียวคือเดี๋ยวนี้กำหนดเราจะขึ้นทะเบียนตำรับเช่นกลุ่มยาแก้ไข้อะไรเงี้ยจะบอกเป็นแก้อื่นได้ยกเว้นในกลุ่มที่4ยาแก้ไข้อาจจะรวมกับยาในกลุ่มที่5คือเป็นยาแก้ร้อนใน โดยมีสูตรส่วนประกอบเป็นไปตามข้อ3นะครับฉลากยาสามัญประจำบ้านก็ต้องเป็นไปตามประกาศแสดงข้อความดังต่อไปนี้ นะครับ แสดงข้อความก็คือต้องมีชื่อยาตามที่ระบุในประกาศกรณีที่เป็นตำรับยาที่มีการกำหนดชื่อยาไว้ในประกาศฉบับนี้กรณีมีชื่อทางการค้าก็ให้แสดงชื่อยาตามประกาศควบคู่ไปกับชื่อทางการค้าด้วยคือไม่ใช่ชื่อใช้ชื่อทางการค้าอย่างเดียวต้องใช้ชื่อที่ประกาศอยู่ในพระราชบัญญัติ ตามประกาศฉบับนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ต้องมีคำว่ายาสามัญประจำบ้านในกรอบสีเขียวอันนี้ก็เป็นเดิมนะฮะก็มีขนาดตัวอักษรที่สามารถอ่านได้ชัดเจน นะครับคำว่าสิ้นอายุและวันเดือนปีที่สิ้นอายุก็ต้องมีให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ให้ยาสามัญประจำบ้านตามประกาศฉบับนี้มีอายุใช้ของยานับตั้งแต่วันที่ผลิตไม่เกิน2ปี นะครับจำไว้ฮะไม่เกิน2ปีข้อสอบอาจจะออกได้เหมือนกันสำหรับยาน้ำและไม่เกิน3ปีสำหรับยารูปแบบอื่น นะครับเดี๋ยวอาจารย์ขอจบตอนที่1ไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวต่อกันในตอนที่